ก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผม chok TV กันแล้วนะครับวันนี้ท่านผู้ชมที่ก็ขอบคุณนะครับที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมก็ขอให้ดูให้จบหน่อยนะครับวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันดีกว่าว่าคิดเห็นยังไงบ้างครับกับ5อันดับกีฬาที่อยากให้มาเป็น ธีมตัวละครกันนะผม ก็ขอพูดก่อนเลยว่าจากวาพิธีเคียวนะมีกีฬามากมายเลยนะผมฟุตบอลนะฮะของรินจังนาโอะจังวอลเลย์บอลของอาคาเนะ ไอซ์สเก็ตของโฮไมนะฮะยิงธนูของมาโดกะแล้วก็เลกะกระโดดสูงของจียุภาคสุดนะฮะแล้วก็เบสบอลซังกินะฮะแล้ว ก็อีกหลากหลายกีฬาแล้วที่โผล่เข้ามาแต่ก็ไม่ถูกหยิบมาเป็นธีมนะฮะแล้ว ท่านผู้ชมแบบอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับว่าอยากให้ผมเล่ากีฬาอะไรของตัวละครอะไรก็ขอกันมาได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู5อันดับกันเลยดีกว่า let's go อันดับที่1มวยสากลนะครับผมปฏิเสธไม่ได้ว่า precure นั้นมันจะมีฉากการเตะต่อยกันนะครับและถ้าจะมีตัวละครที่มีธีมตัวละครเนี่ยเป็นมวยสากลแล้วมันจะมีความน่าเชื่อถือกว่านะไม่ใช่ว่าจะเอาคนผอมแห้งแรงน้อยใส่แว่นดูเป็นเด็กนักเรียนไม่น่าสู้ใครได้ไปสู้สัตว์ประหลาดเนี่ยท่านผู้ชมก็คงคิดว่ามันจะประหลาดหน่อยไหมเด็กผู้หญิงใส่แว่น ตัวขี้ก้างดูผอมๆดูคุณหนูเอาชนะปีศาจที่สูงประมาณ7เมตร2เมตร3เมตรว่าไปเถอะ แต่ก็ขอพูดเลยนะในมุมผมเลยนะว่ากีฬามวยสากลเนี่ยผมก็อยากเห็นพอสมควรเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่ทั่วโลกเขาเล่นกันเขาก็นิยมมีโอลิมปิกและอย่างนึงที่ญี่ปุ่นเขาก็มีมวยสากล ไปส่งไปที่โอลิมปิกด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปอันดับต่อไปเลยว่ะ let's go อันดับที่2อเมริกันฟุตบอลหรือ NFL นะฮะ ก็ขอพูดเลยนะครับว่าตรงนี้เลยนะเป็นไปได้ยากมากที่กีฬาชนิดนี้จะมาปรากฏหรือมาเป็นธีมให้ตัวละครเพราะว่ากีฬาชนิดนี้นั้นไม่โด่งดังเอาซะเลยที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ก็ขอพูดจากใจของผมคนหนึ่งเลยกันนะว่าอยากเห็นกีฬาชนิดนี้มาปรากฏอยู่ใน เรื่องหรือไม่ก็ธีมของตัวละครนะฮะกีฬาชนิดนี้ฮะอเมริกันฟุตบอลมันก็คล้ายๆรักบี้ครับแต่แค่มันจะ แตกต่างนั่นก็คือกีฬาอเมริกันฟุตบอลจะใส่ชุดเกราะนะฮะแล้วกีฬาชนิดนี้เป็นกีฬาที่ต้องใช้พละกำลังอยู่พอสมควรนะฮะแล้วถ้าลองจินตนาการนะฮะ precure เนี่ยที่ มีธีมเป็นกีฬาชนิดนี้จะต้องมีแบบร่างกายที่สูงใหญ่มีกล้ามเนื้อนะฮะแล้วแบบเวลาชนกับสัตว์ประหลาดเนี้ยสัตว์ประหลาดมันคงมีกลัวกันบ้างอะแบบ ชนแบบปุ้งสัตว์ประหลาดอาจจะปลิวไปก็ได้ฮะแต่ขอพูดเลยนะฮะว่ากีฬาชนิดนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเลยนะถ้าจะมาจริงก็แปลกพอสมควรนะท่านผู้ชมเนาะเอาไปอันดับต่อไปดีกว่า let's go อันดับที่ซันนิ เทนนิสนะฮะก็ขอพูดก่อนเลยนะครับว่าไม่มีความรู้อะไรเลยกับกีฬาชนิดนี้นะฮะแต่ก็ มีความรู้สึกว่าก็อยากเห็นกีฬาชนิดนี้มาเป็นเหมือนแบบธีมของตัวละครฮะ ก็ต้องพูดก่อนเลยครับว่ากีฬาชนิดนี้นั้นในจักรวาลของ precure ถูกหยิบมาหลายครั้งมากเลยครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์แบบประมาณคนรวยเนาะก็คาเรนอลิสอะไรอย่างนี้นะที่ผมพอจำได้นะฮะก็พูดก่อนเลยครับว่ากีฬาชนิดนี้นั้นผมมีความรู้เพียงแค่ว่า คนไทยเราประสบความสำเร็จในกีฬาชนิดนี้นะฮะแต่ก็ถ้าผู้สร้างเขาอยากจะเอาธีมเทนนิสมาเป็นธีมให้กับตัวละครก็น่าจะอารมณ์ประมาณคาเรนกับอลิสแล้วก็พวก อะไรอีกอะ เลกาพวกเนี้ยที่แบบบ้านมีกระกงกระตังเนาะไอเราก็รู้แค่เนี้ยไปพบอันดับต่อไปเลยดีกว่า let's go อันดับที่ 4 นักกีฬา e-sport นะฮะ อันนี้คงเป็นไปได้ยากพอๆกับ NFL หรืออเมริกันฟุตบอลนะฮะ แต่ก็ ถ้าผู้สร้างเขาจะถูก หยิบมาจริงๆ หรือหยิบมาใช้จริงๆอ่ะเป็นธีมตัวละครอ่ะ ก็ผมมองว่าจะเพิ่มความแปลกใหม่ให้กับตัวซีรีส์เป็นอย่างมากนะฮะ ก็เหมือนแบบด้วยความว่าโลกพัฒนาไปไกลแล้ว การจะหยิบกีฬาที่คนหนุ่มคนสาวเขานิยมกันมาใส่สักครั้ง มันก็ไม่เห็นจะเป็นไรไม่ลองมันไม่เสียหายเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ญี่ปุ่นนะฮะ กีฬา e-sport ไม่ว่า League of Legends Valorant Apex ก็ได้รับความนิยมอย่างพอสมควรเลยนะฮะ ถ้าเขาไม่
ที่5บาสเกตบอล สวัสดีครับทุกคน ผมด็อกเตอร์โจเอล ศาสตราจารย์เอ็มบีดนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพูดแทนโชคนะฮะ เพราะว่าโชคมันเจ็บคอจะตายอยู่แล้วนะฮะ ก็ต้องพูดก่อนเลยนะครับว่ากีฬาชนิดนี้นั้นถูกหยิบมาบ่อยมากเลยนะฮะ ในจักรวาล precure ของเรานะฮะ แต่ก็ไม่ค่อย มีตัวละครที่เป็นธีมจริงๆนะฮะ ก็สำหรับผมแล้วกีฬาชนิดนี้นั้นเป็นกีฬาที่คนญี่ปุ่นเองก็รู้จักคนต่างชาติก็รู้จักนะฮะ แล้วก็ถูกหยิบมาในฉาก เช่น นางิสะจับคู่กับฮิคาริตบเกียนนะฮะ แล้วก็คุรุมิดังโชว์ผิดฝั่งนะฮะ ก็บอกเลยนะครับว่าถ้ากีฬาชนิดนี้มาอยู่ในจักรวาล precure และเป็นธีมตัวละครเนี่ย รับรองว่าซิง แต่ผมก็มีความคิดที่ว่าถ้าตัวละคร ที่จะเอาธีมเป็นนักกีฬาบาสมาเป็น precure เนี่ยก็คงต้องเป็นต่างชาติหน่อยเนาะฮิปฮอปฮิปฮอป มีความเป็นผู้นำหน่อย เพราะว่ากีฬาชนิดนี้มันแทสทอสมันต้องมี จิตใจอันแกร่งกล้านะฮะ จากที่ผมมีประสบการณ์มา ก็ขอบอกเลยครับว่ากีฬาชนิดนี้นั้น ถ้าหยิบมาจริงๆ ผมจะดีใจเป็นอย่างมาก เพราะผมเป็นแฟนตัวยงของบาสเกตบอลและชอบเล่นซะด้วย คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะให้โชว์มันมาทำต่อแล้ว ตอนนี้ต้องไปซ้อมบาสที่ฟิลาเดลเฟียนะฮะ ประเทศสหรัฐ เดี๋ยวจะเครื่องบินมันออกไม่ทัน เฮ้ย เดี๋ยวซื้อตั๋วไม่ทันสิ เออ บ้าบอกะละมัง โอเคครับ ผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ก็เป็นยังไงกันบ้างผมกับคลิปนี้นะฮะ ก็ผมพูดจากใจจริงเลยนะว่าคลิปนี้มันจัดอันดับตามความรู้สึกผมนะ ก็รู้อยู่แหละว่าจะมีบางกีฬาที่ผมนำเสนอท่านผู้ชมเนี่ยมันจะไม่ได้ไปปรากฏอยู่ในซีรีส์precure แต่ก็เชื่อนะฮะว่า มันจะต้องมีสักวันใดสักวันหนึ่งอเมริกันฟุตบอลอีสปอร์ตอย่างเนี้ยมันต้องมีแน่ๆฮะส่วนบาสเกตบอลเทนนิสแล้วก็มวยสากลผมเชื่อว่า ไม่ช้าก็เร็วมันจะต้องมาแน่ๆครับว่ากีฬา3ชนิดนี้มันค่อนข้างที่จะดังในประเทศญี่ปุ่นพอสมควรเลยนะครับ ส่วนไออีสปอร์ตเนี่ยผมก็เชื่อว่าถ้ามันมามันจะเป็นอะไรที่ดีมากมันจะอารมณ์เหมือนแบบเป็นเปิดอะไรใหม่ๆแล้วก็อเมริกันฟุตบอลเนี่ยก็จะเป็นการเปิดอีกโลกเลยนะเพราะว่าอเมริกันฟุตบอลมันจะอย่างที่ผมพูดในคลิปว่ามันจะเป็นกีฬาที่ต้องใช้พละกำลังเนาะแล้วถ้าเอาพิธีเคียวที่แบบ เอาเป็นร่างคนธรรมดาที่แบบ ผอมแห้งมีเป็นผู้หญิงธรรมดาไปเล่นอ่ะโดนชนตาย โอเคครับคลิปนี้ผมขอกลับมาแต่เป็นเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่กับผมและดร. MB นะฮะสวัสดีครับ ดร.บ๊ายบายเร็ว.